สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับ กับช่องพระติดเหมามานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองสี่ห้านะครับ มาช่วงเย็นนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้า นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้กันมีเป็นพระสมเด็จนะครับ เอามาแบ่งปันนะครับ ชุดนี้ราคาเบาๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ เป็น เอ่อ เป็นชุดที่ว่าคัดๆออกมานะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็น เอ่อ มีเทาะนิดนึงนะครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เป็นของ เอ่อ วัดบางขุนพรหมนะครับ มีคราบนิดน้อยนะครับเนี่ย ไม่เยอะนะครับ มวลสารก็ยังมีอยู่นะครับ เม็ดแดงๆนะครับ สมเด็จองค์นี้เอา สองร้อยห้าสิบ นะครับ แบ่งปันนะครับ สองร้อยห้าสิบ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ สมเด็จองค์นี้จะเนื้อนวลๆขาวๆนะครับ ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ นี่ มีการแตกลายงานมีเนื้อเนอะๆด้าน ด้านในซุ้มนะครับ ซุ้ม เม็ดแดงๆนะครับ แดงๆส้มๆดำๆตามองค์พระนะครับ มีหลุมนะครับเนี่ย หลุมอากาศ ด้านข้างกันนะครับ ด้านหลังเป็นรอยกระดานนะครับ แบบนี้เป็นรอยกระดานหยาบๆนะครับเนี่ย องค์นี้ สวยนะครับ เส้นคอชัดเลยนะครับ เส้นคอชัดเลยนะครับ วัดระฆังองค์นี้ผมเอาสามร้อยนะครับ สามร้อยพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็น พิมพ์เส้นได้นะครับ บางขุนพรหมนะครับ คาบกุไม่มีก็ จะเป็นกุเก่านะครับ กุเก่ากุใหม่นี่มีทั้งคาบกุและไม่คาบกุนะครับ นี่ครับ มีเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้นะครับ ด้านบนด้านข้างนะครับมีทั้งสองข้างเลยนะ พิมพ์เส้นได้นะครับเส้นจะคมชัดเลยนะครับเรียวเล็กนะครับ ด้านหลังนะครับ พิมพ์เส้นได้องค์นี้นะครับพิมพ์เส้นได้นะครับ ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับรายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นของหลวงปู่ภูนะครับหลวงปู่ภู เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับ แขนจะหักศอกนะครับหลวงปู่ภูวัด วัดอินนะครับ สภาพใช้นะครับสภาพใช้ สภาพใช้นะครับพิมพ์จะฐานเป็นคู่ๆกันเลยนะครับ ก็จะเรียกพิมพ์ฐานคู่นะครับไม่ค่อยเห็นนะผมได้มาสององค์นะครับ ยังหาไม่เจออีกองค์หนึ่งนะครับ นานแล้วนะครับ เอามาแบ่งปันนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับหลวงปู่ภูนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อชินราชนะครับชินราชหลวงพ่อหม่นนะครับวัดคลองสิบสองนะครับ สองสี่หกสามนะครับ ชินราชรุ่นนี้ก็พิมพ์จะไม่ค่อยชัดนะครับถ้าเป็นบล็อกแรกๆเนี่ยพิมพ์จะชัดนะครับ จะมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับที่พิมพ์จะไม่ค่อยชัดนะ ซึ่งซึ่งผมก็ได้มาบ่อยนะครับ แต่ว่าจะสวยกว่านี้นะที่เคยได้มานะครับ สวยกว่านี้ก็ขายได้สี่ห้าร้อยนะครับองค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ หลวงพ่อหม่นวัดคลองสิบสองนะครับปีสองสี่หกสามนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี่ครับ องค์ที่สามที่ผมที่บอกว่าเนื้อจะออกม่วงๆหน่อยเนี่ยเนี่ยจะม่วงๆนะครับ พิมพ์จะใหญ่หน่อยนะครับ เอ่อหลวงปู่ อิสโลเนี่ยหลวงปู่อิสโลน่าจะเป็นหลวงปู่เดินหนเนี่ยแหละครับ แต่ไม่ทราบวัดไหนนะครับ เป็นพิมพ์โครงกระดูกนะครับ ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นหน้าอะไรนะเหมือนหน้าหนุ่มนะครับ มีหน้าหนุ่มหน้าแก่นะครับ พิมพ์เล็กพิมพ์กลาง พิมพ์ใหญ่ เนื้อองค์นี้เนื้อจะออกโทนเทาๆหน่อย ผงสุพรรณองค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ ปกจ้อย หูคมชัดนะครับ ยัน มีรัศมีออกข้างๆนะครับยันซ้อนนะครับหลวงปู่โตะนะครับ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับเป็นปกจ้อยนะครับปกจ้อย ปกจ้อยองค์ประมาณนี้นะครับ ปกจ้อยนี้เอาแบ่งปันนะครับเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวรายการต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ พิมพ์เหมือนหลวงปู่ศุกร์นะครับมีคราบเบ้าตรงบัวนะครับจะเห็น พิมพ์เหมือนหลวงปู่ศุกร์นะ แต่ผมไม่ไม่ทราบว่าใช่หลวงปู่ศุกร์หรือเปล่านะครับเป็นพิมพ์แปลกๆนะครับ เป็นพิมพ์ มีรัศมีออกข้างๆเป็นแขนหักศอกมีหูนั่งบนบัวนะครับ บนบัวมีแปดจุดนะครับแล้วก็มีคราบดินเบ้านะครับ ซูมให้ดู ซูมได้แค่นี้นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้เอาแบ่งปันนะครับเอาแบ่งปันนะครับเราราคาเบาๆกันนะครับราคาเบาๆ องค์นี้ผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เจ็ด สี่ เก้านะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ